มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมพงษ์ลาออกหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สมพงษ์ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ กกบห ชุดปัจจุบันสิ้นสภาพค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ลงนามในหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพื่อให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันสิ้นสภาพ โดยนายสมพงษ์ได้เซ็นคำสั่งตั้ง นายชูศักดิ์ สิรินิน รองหัวหน้าพรรครักษาการหัวหน้าพรรคแทน จากนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการ เพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่พรรค ให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ค่ะ นายชูศักดิ์กล่าวว่าที่นายสมพงษ์ได้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นเหตุให้คณะกรรมการบริหารพรรคทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง และจะต้องมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะ ตนเองในฐานะผู้รักษาการหัวหน้าพรรคจึงขอเรียกประชุม รักษาการคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อกำหนดให้มีการเรียกประชุมใหญ่วิสามัญในการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ โดยจะมีการประชุมรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรค ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ณ ที่ทำการพรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ทั้งนี้รายงานข่าวแจ้งด้วยว่าตามกฎหมายรวมถึงระเบียบข้อบังคับของพรรคนั้น กำหนดให้แจ้งวันประชุมใหญ่ล่วงหน้าแก่สมาชิกพรรคทั่วประเทศล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วัน ดังนั้นการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยจะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ